สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ ที่แก้วนงกลการจอหอโคราช วันนี้เราจะมาแนะนำตัว City วิ่งน้อยนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก มี cruise start พร้อมแล้วนะตัวนี้นะ เรามาดูที่ กระจังหน้าก่อนเนาะตัวนี้จะกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะ เป็นโครเมียมทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นชุดแต่งแบบสวยๆ สไตล์วัยรุ่นนะคะโฉบเฉี่ยว สไตล์วัยทำงานอายุ สามสิบ ปลายๆอย่างเงี้ยหรือ สามสิบ ต้นๆก็โอเคอยู่นะคะ ในแบบในในระดับวัยรุ่นเนาะอันนี้สวยนะ ตัวนี้สวยไป เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบรถกันว่าคันนี้มันมีอะไรดีแบบไหนยังไงนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กจาก Honda นะคะ ตัวนี้มันเป็นล้อแม็กเดิมๆเลยนะ อันนี้ตัวเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีเดิมนะคะ เขาจะแต่งมาแบบว่าเป็นสีเดิม ตัวนี้เป็นสีเทาๆนะคะ สีเทาๆออกเทาเข้มๆหน่อยเนาะ ตัวนี้นะฝ้ายก็จะพามาดูข้างหลังนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว City นะคะ City ตัวนี้จะเป็นตัว cruise start แล้วนะ เป็นตัวท็อปขึ้นมาอีกแล้วนะ อ่า แล้วก็เราก็ดูดูนะคะ ค่อยๆไล่ดูนะว่าเครื่องเดิมมาเอ่อว่าข้างหลังเดิมๆสีเดิมๆนะคะ ดูได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆไล่ดูเนาะจากข้างในก่อนเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน เดี๋ยวฝ้ายค่อยมาเปิดกระโปรงดูเหมือนเดิมนะคะ ดูแบบละเอียดนะ ตัวนี้นะ เปิดปั๊บมา ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นไม่ใช่เป็นพลาสติกนะคะ นี่คือหนังนะ แต่ข้างบนเนี้ยเป็นพลาสติก แต่เนี้ยคือหนังนะคะ เป็นหนัง เป็นหนังตรงนี้เป็นพลาสติกนะคะ ตัวมือจับเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็ มี เอ่อเป็น อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้า แล้วก็ปรับล็อกอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นตัวประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวสีเขียวเป็นตัวประหยัดน้ำมันนะ แล้วก็มาที่พวงมาลัยค่ะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปี สองพันสิบหก พวงมาลัยยังไม่ช้ำนะคะ ยังสวยๆอยู่เดิมๆ แล้วก็จะมีตรงตะตรงหน้าปัดก็จะมีเป็นไฟเหมือนไฟแบบ เอ่อขึ้นมาเป็นตัวสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็เป็นเครื่องเสียงเราจะค่อยๆไล่ดูนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องเสียงธรรมดานะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็ ฟังเพลงได้ปกตินะคะ ตัวนี้แอร์ก็จะเป็นแอร์ เป็นแอร์แบบว่ายังหมุนอยู่นะคะ ยังไม่เป็น ยังไม่เป็นแบบ อัตโนมัติ ยังไม่เป็นแบบว่าไอ้นี่อยู่นะ แล้วก็เป็นตัวปุ่ม cruise start นะคะ ตัวนี้เป็นตัวปุ่ม cruise start แล้วนะคะ ปี สองพันสิบหก เป็นตัวปุ่ม cruise start แล้ว แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ซ้ายขวานะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ทุกอย่าง เบาะหนังนะ เป็นเบาะหนัง เป็นเบาะหนัง ก็ดูนะคะ ข้างในก็จะกว้างนะคะ โซนข้างในก็จะกว้าง เบาะก็จะเป็นเบาะสีออกแบบ สีเอ่อเทาๆนิดนึง ไม่ไม่สกปรกนะคะ จะดูที่เบาะคนขับนะ เบาะคนขับก็ไม่ช้ำนะคะ ไม่ช้ำเท่าไหร่นะ สวยอยู่ยังสวยตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ บอกก่อนผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้แล้วก็ภายในกว้างค่ะ ภายในกว้าง เหมาะสำหรับทุกคนเลย คนไหนที่แบบอยากได้เอาไปใช้งานอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะสำหรับทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังกันนะคะ ว่าด้านหลัง ด้านหลังเป็นยังไงนะคะ ก็คือสวยสวยในแบบแบบแบบว่า ใครที่ชอบ ซิตี้อยู่แล้วอ่ะ ก็คือมันสวยแล้วมันก็เหมาะ ทรงซิตี้ก็จะเป็นทรงวัยรุ่น ทรงแบบว่าไม่มี ไม่มีแบบตกยุคอ่ะ คือสวยแบบไม่ตกยุค สวยแบบวัยรุ่น สวยแบบยาวนาน ใครก็ใช้ได้นะคะ แล้วข้างบนก็จะเป็นเอ่อตัวเกาะคาร์ซีทอะค่ะ เกาะคาร์ซีทนะ ตัวนี้ เห็นไหม เอาไว้เกาะคาร์ซีทใครมีลูกเล็ก ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เกาะคาร์ซีทได้ เราจะให้ไล่ดูนะ ไล่ดูเบาะ ไล่ดูหมดเลยนะ สวยรถคันนี้สวย ไม่ไม่การไม่มีการชนพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีอะไรเลย ก็คือไม่มีใด ๆ เลยนะคะ คือทำสีไม่มี เอ่อไม่มีชน ไม่มีชนหน้าชนหลังไม่มีเดี๋ยวฝ้ายจะพาเปิดดูกระโปรงข้างหลังกระโปรงข้างหน้านะคะ อันนี้ก็คือพาดูข้างบนก่อน แล้วก็มันก็จะมีไฟข้างบนเห็นไหมข้างบนก็ไม่เลอะนะคะ ข้างบนก็ไม่เลอะนะ ไม่สกปรกนะคะ ให้ทุกคนดู คือเขาไม่ได้มีขีดเขียนอะไรเลย คือสะอาด อันนี้มาเดิมๆจากลูกค้านะคะ มาเดิมๆจากลูกค้านะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ มาต่อ มาต่อนะคะ ต่อกันดูข้างหลังว่าข้างหลังมีรอยชนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเปิด อันนี้คือเราเปิดจากข้างในรถมาแล้วเนาะ ก็คือมันเบานะ ผู้หญิงใช้ได้ คือคนที่อายุเยอะก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเดิมๆนะ หนูขอไล่ดูทีละนิดละนิดเลยเนาะ ขอให้ลูกค้าได้เห็นชัดๆ เห็นภาพตามกันไปเลยนะคะ เห็นไปพร้อมๆกันเลยนะ ก็คือตัวนี้ก็จะมาแบบเดิมๆนะคะ ตัวนี้สวย สวยแล้วก็สี ไม่ไม่ได้สีเป็นสีบรอนซ์เลยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสีออกจากแบบเทาๆเลยนะ เทาๆ สีจะเข้มๆ ดูนะคะ ฝ้ายก็คือให้ดูแบบละเอียดนะคะ ใครที่ดูรถเป็นจะดูออกว่าเขาอะคือสวย สภาพนางฟ้าเลยแหละ ปี สองพันสิบหก ก็ถือว่า ไม่ได้นานเกินไปไม่ได้คือไม่ได้รถนานนะ แล้วคันนี้ก็วิ่งน้อยด้วย วิ่งน้อยนะคะ ปี สองพันสิบหก นะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในเลย คืออยากให้ดูแบบละเอียดลูกค้าที่ขอดูวิดีโอจะได้เห็นแบบชัดๆนะคะว่า เอ่อรถสภาพเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะ อยากให้เห็นชัดๆนะ บางคนก็อยู่ไกลเนาะสำหรับลูกค้าของฝ้ายนะ อยู่ภาคใต้ก็มี อยู่ภาคเหนือก็มีอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้เห็นทุกคนนะคะ ขอให้ แบบว่าคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้ก็ให้เห็นแบบชัดๆแล้ว จะเปิดดูข้างในให้นะคะ มา เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็คือเป็นแบบว่ารอยอาร์คมาจาก มาจากเอ่อตัวศูนย์เขาเลยนะคะ ออกจากโรงงานมาเลยนะ เขาก็มีอุปกรณ์ให้ครบ โอ้ยหนักมากเลย ดูนะ อันนี้รอยอาร์คนะคะ อันนี้ก็คือมาจากโรงงานนะคะ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะ มันจะมีทุกคันนะคะ มันจะมีทุกคันนะ ไม่มีสนิมนะคะ ไม่มีสนิมนะ สวยนะคะ สวยไป ต่อไปเราไปดูเครื่องข้างหน้า มาค่ะทุกคน อันนี้ก็มาต่อที่ตัวเครื่องแล้วนะคะ มาดูที่ตัวเครื่องนะ ฝ้ายจะค่อยๆให้ดูจากฝากระโปรงนะคะ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะได้ดูแบบละเอียดละเอียด ทุกคนก็จะได้ดูไปพร้อมๆกันเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็มาแบบสวยๆนะ ถ่ายแบบครบ ขอให้ทุกคนแบบค่อยๆดู ไล่ดูนะคะ ห้องเครื่องอันนี้เราจะเช็ดแล้วนะคะ เราจะเช็ดแล้ว เพราะว่ามันจะมีฝุ่นเนาะ เราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดนิดนึง เพราะว่า ปกติคนเราล้างรถก็จะไม่ได้ล้างตัวเครื่องอยู่แล้ว แต่ที่ร้านเรามาเราก็จะล้างตัวเครื่องให้ใหม่นะคะ ก็คือเช็ดทำความสะอาดปัดฝุ่นนิดๆหน่อยๆอะค่ะ เพราะว่ารถวิ่งในเมือง รถวิ่งในเมืองก็จะมีแค่ฝุ่นนะคะ ไม่มีโคลนอะไรอย่างเงี้ย นะ ขอให้ลูกค้าดูดูแบบละเอียดดูเพื่อความมั่นใจนะคะ ว่ารถเราเป็นรถบ้านจริงๆ ลูกค้าเอามาขาย สวยๆ รถตัวนี้เพิ่งเข้าใหม่นะคะ เพิ่งเข้าใหม่นะ ก็ สวยราคานี้ก็ราคาไม่สูงนะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปีสิบหก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปในช่วงนั้นก็คือมี cruise start แล้วนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยตัวนี้ Honda ประหยัดน้ำมัน ดูนะคะ ค่อยๆดูกันไปนะ อันนี้เราก็เช็ดตัวเครื่องแล้วโดยคร่าวๆแล้วนะคะ แต่วันที่รับรถเราจะเช็ดเครื่องให้อีกแบบสะอาดเลย เช็ดเคลือบให้นะ ทั้งตัวรถด้วยเราก็จะทำสปาให้เคลือบขัดแก้วให้อย่างดีนะคะ เคลือบแก้วให้อย่างดีนะคะ ขอโทษ เคลือบแก้วให้อย่างดีสวยๆเลยนะ ขอให้ลูกค้าเห็นแบบชัดๆนะ ใครที่อยู่ที่บ้านจะได้แบบ เห็นชัดๆนะคะ ลูกค้าฝ้าย บางคนก็อยู่สุราษฎร์อะไรอย่างเงี้ย อยู่ไกล ของเราไม่มีไม่มีเครื่องที่แบบว่าเครื่องยังดีนะคะ ไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะคะ ตัดต่อก็ไม่มีนะ อยากให้ลูกค้าแบบดู ดูภาพรวมๆเนาะ รถสวยสีสวยนะคะ เหมาะกับทุกคนนะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ ตัวนี้ เอาไปแต่งอีกนิดเดียวก็สวยแล้วไปเปลี่ยนแม็กก็สวยแล้วตัวเนี้ย <laughs> จริงๆสำหรับวัยรุ่นนะคะ ดูนะโอเค วันนี้ฝ้ายก็จะมาแจ้งนะคะ ก็คือตัวนี้ราคาที่ฝ้ายแจ้งไปเมื่อกี้นี้ก็คือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือพนักงานเงินเดือน หรือพนักงานรายวันก็ซื้อได้นะคะ ถ้าคนที่มีเครดิตฟรีดาวไปเลยค่ะฟรีดาวไปเลย แต่ถ้าผู้ที่ไม่มีเครดิตคนไม่มีเครดิตเราก็ ต้องดูว่าเอ่อ จัดที่ไหนฐานเงินเดือนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวทักเข้ามาสอบถามเครดิต ถามรายละเอียดรถถามถามก่อนได้ค่ะ ประกอบการตัดสินใจเนาะเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เจ็ด สี่ แปด สอง สี่ สาม ติดต่อฝ้ายได้โดยตรงเลยนะคะ หรือจะทักไลน์มาก็ได้ ไอ ดี ไลน์ เอฟ เอ แอล เจ็ด แปด เก้า ไอ ดี ไลน์ของฝ้ายนะคะ เอฟ เอ แอล เจ็ด แปด เก้า ยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามหรือทักไลน์เข้ามาสอบถามก็ได้ค่ะ ยินดีให้บริการทุกคนนะคะ เต็นท์แก้วอนงกลการวันนี้สวัสดีค่ะ